คลิปนี้ก็จะมาเก็บหน่อไม้ฝรั่งค่ะ โซนนี้นะ ปีนี้มาช้าไป ไม่รู้เขาออกตอนไหนนะ จำไม่ได้ มีรอยหัก หมดแล้วนะคะ แต่ ไม่ทันแล้วอ้อนี่ไง แต่ก่อนก็คิดว่า กินแต่เรา ไม่ใช่นะคะ คนอื่นเขาก็กิน นี่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่สองอัน ไปได้ไหม ไม่ออกเท่าไหร่ ใช้ได้อยู่นะคะ เข้าป่า ข้างล่างมีไหม ไม่แน่ใจ มีรอยหัก ไปหมดแล้วนะคะ คนมาทีหลังก็เห็นแต่ตออย่างนี้นะ ยุงเยอะมาก แดดก็ส่อง ตาดีๆหน่อย มองไม่เห็นอะ ไม่มีละ หมด หมดรอบถ้าเขาออกรอบนี้แล้ว รอบสองออกก็จะ เป็นหน่อที่แก่แล้วนะคะแข็งแล้วเอง ไม่อ่อนละ ชุดแรกจะหักปะปะปะ อ่อนอันนี้ไม่อ่อนละ มีแต่ตอแล้วนะคะพี่น้องนี่ มีแต่ยอดอวบๆนะ แสดงว่าเข้ามา อาทิตย์ที่แล้ว นี่นะคะ นี่ โอ้ยยุง จบกัน ปีนี้ อวบ เอายุง เยอะมากเลย แก่แล้ว นี่นะคะ เอาไป ลวกจิ้มน้ำพริก ก่อนนั้นมี ใช้สายตาดีๆ มียอดหนึ่ง เอ้ยโอ้ย นี่เล็กๆนะไม่เข้าไปละ นี่นะคะ อันเล็กๆก็จะอ่อนๆ โอ้ นี่ หน่อนี้อวบ อวบอัน โหยุงเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็อันเล็กๆเอ๊ะ ทำไมถึงเอ๊ะ เพราะเขาเป็นหนาม เออ จะเอาได้ นี่ค่ะ อันนี้มันจะแหลมๆใบมันจะแหลมๆนะ นี่นอนนะ ต้องตาดีๆ ก็เห็น มันเหมือนกันกับต้น เนี่ย แก่แล้ว โอ้ย หักแล้ว เอา นี่นะคะ ปีนี้ได้กินแค่นี้แหละ โอ้ย นี่ ต้องก้มมองดีๆถึงจะเห็น ตรงนี้จะเยอะมาก กอนะคะเยอะ อืม นี่นะคะ อวบอวบ รอยคนหัก เยอะมาก เข้าไปได้ไหมตรงนั้น อึ๊บ โอ้ย เห็นหน่อบวบ สองหน่อโอ้ยแข็งแล้วอ่ะ แข็งหมดละ มันออกตอนไหนเนี่ยโอ้เสียงยุง นี่ นี่ โอ้ย ไม่มีที่กัด กัดตาซะแล้ว ยุง ต้องใส่เสื้อ หนาๆเนาะ เราก็ถอดเสื้อใส่กระเป๋าไปเลย ทำยังไงละบาด นู่น ต้องขึ้นไปทางนู้นเนาะ คนพามาอยู่ไหน ก้มมองกันนะคะ <coughs> อุ้ย ไล่ยุง โอ้ย มีตัวใหญ่ เดี๋ยวต้องเจอยากันยุง มาต่อ ฉีดยากันยุงค่ะ ไม่ไหว ยุง ยอดไม่อวบเท่าไหร่ ทางมานู้นมีแต่ยอดอวบๆ เราก็กะว่ามาหาเอาทางนี้ ไม่ได้ ทางนี้มีคนเก็บหมด คิดว่ากินแต่ตัวเองนะจ๊ะ คนอื่นเขาก็กินเป็นเหมือนกัน ยอดเล็กๆ อ่อนๆ เขามาเดินเล่น เราไม่ได้ กะมาเดินเล่น เรากะมาเก็บหน่อไม้นะคะ เรากะมาแบบมีผลพลอยได้ อวบๆมุดเข้าไป ข้างบนเยอะเลย อึ๊บ นี่ออกเหล็กอ่อนๆอย่างเงี้ย น่าเก็บ ขาวๆอวบๆ ไม่กล้าลงไปลึก นี่ค่ะ เอา บังกล้องอีก นักฟุตบอล เอาบอลมาเล่นที่นี่ โรนัลโดบือ เห็นไหมล่ะ เสียงของโรนัลโดเพิ่น เก็บม่วนเลยนะคะ เก็บเพลินเลย ยอดอ่อนๆ ไม่อ่อนแล้วนี่เนาะ แกะเอาปล่อย ต้องเอา เสื้อ หนาๆออก <coughs> เป็นหนามนะคะนี่ โอ้ ร้อน พอละ ไม่มีละ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะ ใช่หมดเลย ป่าของเรา ธรรมชาติสร้างสรรค์ ไปนะละค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนอนนี่ก่อน นี่ บ๊ายบายค่ะ